สวัสดีครับ เช้าวันนี้วันที่ 27 แล้ววันนี้เป็นเช้าวันสุดท้ายของการอยู่ที่อังกฤษนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เมืองเฮสติงตรงตลาด ตรงเขาเรียกว่านิวทาวน์นะครับนิวทาวน์ก็จะมีของขายซูเปอร์มาร์เก็ตมีแบบสารพัดร้านกาแฟนะก็นี่มีสามเป็นแยกที่เป็นร้านกาแฟ วันนี้ก็มีทั้งร้านจักรยานทั้งร้านอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะตอนนี้ก็อยู่กัน ตาหยีมาก นะฮะสบายๆกัน มาแล้วครับ คุณนายหลุยของเรานะฮะวิกตอเรียเบคแฮม
Victoria Beckham
<laughs> นะฮะลง Socialcam ด้วย
ไทยทูบีอ้าว
อันนี้แน่นอนนะฮะก็บรรยากาศดีฮะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศกันเต็มที่นั่งจิบกาแฟกับบรรยากาศ วันนี้ก็อากาศประมาณนึงฮะ เย็นๆ ชิลๆ สบายๆ บางคนก็ เดินใส่เสื้อแบบบางๆกันนะฮะ เดี๋ยวชิลกับกาแฟกันก่อนแล้วกัน มีความสุขมาก คิดถึงไทยแลนด์เดี๋ยวกลับไปเจอกันแล้วครับ เจอกันกินกาแฟก่อน คาเฟ่เนโรอร่อย